การทำ M&A หรือการควบรวมกิจการในตลาดหุ้นไทย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ ดูเหมือนว่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ การควบรวมกิจการในช่วงหลังๆนี้ มักจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด เหตุผลสำคัญผมคิดว่ามาจากการที่เศรษฐกิจไทยชะลอตัวลงอย่างมากในช่วงประมาณ 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้กิจการขนาดใหญ่โตช้าลงมาก จากธุรกิจเดิมของบริษัทที่ทำอยู่ อีกหนึ่งเหตุผลก็คือ การที่อัตราดอกเบี้ยต่ำลงมามาก และสภาพคล่องในตลาดสูงมาก ทำให้ต้นทุนในการซื้อกิจการต่ำลงมาก ดังนั้นผู้บริหารจึงต้องหาหนทางที่จะเติบโตให้เร็วขึ้น โดยการทำ M&A ซื้อทั้งกิจการที่อยู่ในธุรกิจเดียวกัน ธุรกิจต่อเนื่อง ธุรกิจที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องเลย แต่บริษัทคิดว่าตนสามารถที่จะบริหารได้ เพราะมีความเข้มแข็ง หรือมีความสามารถพอ และที่สำคัญมีเงิน หรือสามารถที่จะระดมเงินที่จะซื้อได้โดยแทบจะไม่ต้องเพิ่มทุน จากการศึกษาประวัติศาสตร์ของการทำ M&A ในตลาดหุ้นอย่างอเมริกานั้น พบว่ามักจะเกิดขึ้นในยามที่เศรษฐกิจดี ตลาดหุ้นคึกคัก ในอดีตที่โลกยังไม่เข้าสู่ยุคดิจิทัลนั้น การเทคโอเวอร์หรือการควบรวมกิจการ มักจะเป็นเรื่องของการขยายตัวแบบ conglomerate หรือซื้อกิจการสารพัดที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเดิม ซึ่งทำให้บริษัทโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ได้คำนึงถึงการที่จะทำให้ธุรกิจดีขึ้น หรือนำมาเสริมกับธุรกิจเดิมที่จะก่อให้เกิด synergy ที่จะช่วยลดต้นทุน หรือเพิ่มประสิทธิภาพในทางการตลาดอื่นๆ ดังนั้นบ่อยครั้ง หลังจากการที่ซื้อธุรกิจไปแล้ว ผลการดำเนินงานของธุรกิจที่ซื้อเข้ามา ก็ตกต่ำจนบริษัทแม่ต้องขายทิ้ง อย่างไรก็ตามในระยะหลังที่เป็นยุคไฮเทคดิจิทัล การทำ M&A มักจะเป็นเรื่องของการซื้อกิจการในธุรกิจใหม่ที่เป็นสตาร์ทอัพที่กำลังเติบโต และอาจจะเข้ามาท้าทายกิจการเดิมของตน ซึ่งหลายครั้งก็ก่อให้เกิดผลดีต่อบริษัทอย่างน่าทึ่ง นั่นก็คือทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว และเข้มแข็งโดดเด่น ทำกำไรให้กับบริษัทมหาศาล อย่างที่เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบัน ที่เป็นกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ เช่นกลุ่มแฟงเป็นต้น ในตลาดหุ้นไทยนั้น เหตุการณ์การควบรวมขนาดใหญ่ เริ่มทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยที่เหตุผลและข้อดีข้อเสียรวมถึงผลกระทบกับราคาหุ้นในแต่ละดีลนั้น ผมจะลองวิเคราะห์แบบหยาบๆในความเข้าใจของผมดังต่อไปนี้ ดีลยักษ์แรกซึ่งเกิดขึ้นมาหลายปีมากแล้ว และก็ยังต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อเร็วๆนี้ ก็คือการเทคโอเวอร์หุ้นแมคโคร ซึ่งทำให้ธุรกิจขายส่งสินค้าอุปโภคบริโภคของกลุ่ม CPALL คิดเป็นเงินที่ต้องใช้กว่าแสนล้านบาท และต่อมาก็คือการเทคโอเวอร์บริษัทเจ้าของธุรกิจโลตัสที่ขายปลีกสินค้าประจำวันรายใหญ่ที่สุด การซื้อกิจการทั้งสองรายนั้น เนื่องจากเป็นการซื้อที่แพงมาก คิดจากค่า PE ของหุ้นในสายตาของนักลงทุน ทำให้ราคาของหุ้น CPALL ตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายปี จนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นก็ดูเหมือนว่า synergy ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น เนื่องจากเป็นธุรกิจที่คล้ายคลึงกัน ก็ไม่เกิดขึ้นอย่างที่คิด อย่างไรก็ตามผมเองประเมินว่าในระยะยาวแล้ว CPALL น่าจะดีขึ้น จากการซื้อกิจการทั้งสองครั้ง เหตุผลก็คือผลกระทบจากการซื้อแพง น่าจะค่อยๆหมดไป เพราะธุรกิจของแมคโครและโลตัสก็ยังเติบโตไปได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในที่สุด CPALL และบริษัทลูกทั้งสอง ก็แทบครองธุรกิจค้าปลีกสินค้าประจำวันในประเทศ ซึ่งจะทำให้ได้เปรียบในการแข่งขัน และลดต้นทุนได้อีกมาก ดีลใหญ่รายที่ 2 ก็คือ การควบรวมระหว่างธนชาตหรือ TCAP กับทหารไทยหรือ TTB ซึ่งก็คือการควบรวมในธุรกิจเดียวกัน คือธนาคารและการเงินครบวงจร เมื่อเริ่มดีลดูเหมือนว่าราคาหุ้นจะตอบสนองไม่ดีนัก คนอาจจะมองว่าควบรวมกันเพราะความจำเป็น เนื่องจากเป็นธนาคารระดับกลางนั้นจะอยู่ไม่ได้ในระยะยาว อย่างไรก็ตามผู้ถือหุ้นของ TCAP ก็ได้ปันผลพิเศษค่อนข้างมาก เพราะมีการพบว่า TCAP นั้นมีทรัพย์สมบัติที่ถูกซ่อนหรือคนไม่รู้อีกมาก ทำให้โดยรวมมาถึงวันนี้ก็ต้องถือว่าคนถือหุ้น TCAP มีกำไรจากดีลนั้น และถ้ามองในทางด้านผลประกอบการของการควบรวม2ธนาคาร ก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้น เพราะรวมแล้วได้ synergy จริงเพราะสามารถลดสาขาและพนักงานได้มาก เช่นเดียวกันกับต้นทุนทางการเงินที่ลดลง โดยเฉพาะในส่วนของธนชาต ดีลใหญ่รายต่อมาก็คือ Gulf ผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้ารายใหญ่ Take Over Intouch ซึ่งทำธุรกิจโทรคมนาคม ที่ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย แต่ราคาหุ้นของ Intouch และ Gulf ต่างก็ขึ้นไปประมาณ 30-40% ในสายตาของนักลงทุน น่าจะมองว่า Gulf จะโตพรวดทั้งรายได้และกำไร เหนือสิ่งอื่นใดก็คือกำไรต่อหุ้นก็จะโตก้าวกระโดด เพราะ InTouch กำไรดี ราคาหุ้นไม่แพง ค่า PE ต่ำแค่ 10 กว่าเท่า ในขณะที่ Gulf นั้นค่า PE สูงในระดับเกือบ100เท่า การ Take InTouch นั้นนอกจากผลดีต่อผลประกอบการของ Gulf ที่จะโตพรวดแล้ว ค่า PE ก็จะลดลงด้วย นั่นอาจจะทำให้หุ้น Gulf มีความน่าสนใจขึ้น แต่ในอนาคตจะทำให้ผลประกอบการของ InTouch ที่ดีขึ้นอย่างไร ถ้า Gulf ไม่มีผลประกอบการทางด้านโทรคมนาคม และดิจิทัลบางส่วน เรื่องนี้ก็อาจจะมีการมองลึกเข้าไปว่า InTouch และ Gulf เองต่างก็อาศัยดีลกับรัฐ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันในการทำธุรกิจ ดังนั้นการที่ Gulf ซึ่งควบคุมและบริหารโดยคนไทย และก็มีความสามารถเป็นที่ยอมรับ ก็น่าจะช่วยให้ InTouch ดีขึ้นได้ในอนาคต ดีลที่ 4 ก็คือดีลในธุรกิจโทรคมนาคม เป็นการควบรวมระหว่าง DTAC กับ True ซึ่งต่างก็มีผลประกอบการไม่ดีนัก เมื่อเทียบกับ Advance ซึ่งกำไรดีมาก เหตุผลก็คือยอดสมาชิกหรือลูกค้าของทั้งสองบริษัทแรกน้อยกว่าบริษัทหลังอย่างมีนัยสำคัญ รวมถึงยังเข้ามาในธุรกิจทีหลัง ซึ่งทำให้ได้ลูกค้าที่ใช้บริการน้อยกว่า และค่าใช้จ่ายต่อเดือนต่ำกว่า ในขณะที่ต้นทุนของการให้บริการกลับไม่ต่างกันมาก เพราะค่าใช้คลื่นสัญญาณก็ต้องจ่ายเท่ากัน ค่าอุปกรณ์และโครงสร้างเสารับส่งสัญญาณก็ไม่ต่างกัน ทางแก้นั้นแทบไม่มี ครั้นจะพยายามเพิ่มลูกค้าก็ไม่ได้ เพราะคนไทยต่างก็ใช้มือถือกันหมดแล้ว ถ้าจะแย่งลูกค้าจากคู่แข่งโดยการลดราคา ก็จะเจอกับการลดราคาสู้ ทางที่ดีที่สุดก็คือการควบรวมกิจการกัน ซึ่งผมว่าจะดีต่อทั้งคู่แน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลาบ้างในการลงมือปฏิบัติ อาจจะสัก 3-4 ปี นอกจากนั้นการแข่งขันในด้านของราคากับคู่แข่งก็จะลดลง ซึ่งจะทำให้บริษัทมีกำไร อาจจะพอๆกับ Advance สุดท้ายก็คือดีลบางจาก BCP Takeover Esso ซึ่งเป็นธุรกิจเดียวกัน ซึ่งผมคิดว่าเป็นผลดีต่อ BCP มาก เหตุผลก็คือ ซื้อได้ในราคาถูก ต่ำกว่าราคาตลาดด้วยซ้ำ ทั้งๆที่การ Take Over ส่วนใหญ่นั้น มักจะต้องซื้อในราคาสูงกว่าตลาดประมาณอย่างน้อย ก็ 20-30% ขึ้นไป นอกจากนั้นการซินเนอร์ยีก็น่าจะมีมากพอสมควร ทั้งในด้านการผลิตและการตลาด เพราะการควบรวมกันทำให้บางจากมีส่วนแบ่งทางการตลาดใกล้เคียงกันลำดับหนึ่ง การบริหารธุรกิจนอนออยล์เช่นร้านกาแฟหรือร้านค้าอื่นๆ ก็จะเพิ่มขึ้นมากทันที เช่นเดียวกันกับต้นทุนการบริหารทั้งทางด้านการผลิต การตลาดและอื่นๆที่จะลดลง เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการเทคโอเวอร์ครั้งนี้จะไม่มีการเพิ่มทุน ดังนั้นกำไรต่อหุ้นของ BCP อาจจะเพิ่มขึ้นทันทีถึง 40% จากกำไรที่ได้จากการถือหุ้นเอสโซ และนั่นก็จะทำให้ราคาหุ้น BCP ปรับตัวขึ้นเกือบ 20% ในเวลา 2 วันหลังจากการประกาศ แต่ในทางตรงกันข้าม หุ้นเอสโซกลับตกลงประมาณ 17% หลังจากการประกาศ เนื่องจากราคาที่ BCP จะเทคโอเวอร์ต่ำกว่าราคาในตลาด อย่างไรก็ตามในระยะยาวแล้ว เอสโซก็น่าจะดีขึ้น